สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
มาหาผู้สาว
เออ
อยู่ในป่ามันมาหาผู้สาวในป่ามัน
นี่นี่ เอา อีหลีว่ะอีหลีอีหลีว่ะโอ้สาวนุ่นขยันอีหลีตัวนี่แม่นึกว่ามาถ่ายเฉยๆมาถ่ายแม่ทำงานเฉยๆไปลงไป โอ้เป็นคนขยันจริงๆเลยนะนี่ไปไปลงไปพาไปก่อนอืมใช่เข็มขัดผมโอ้ทุเรียนลงไหม
อืม ไม่ได้ซื้อของมาฝาก
ฮะผมไปยังห้องผมมาซื่อๆไป
ไม่ได้ซื้อของมาฝากเลย ไม่คิดว่าจะมาค่ะ พอดีอยู่ประคำก็เลยคิดออกว่า เฮ้ย สาวนุ่นอยู่ประคำนี่หว่าสวัสดีค่ะ อย่าถือมีดมาคู่ได้ล่ะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีจ้า
ไปไสมาเนี่ยไปเที่ยวไสมา
อุ้ยแม่นอยุติเฮ็ดเบียกอยุติเอา
เอากระเฮ็ดอยู่เนี่ยบ่มีหมวกใส่เนี่ย
อยู่อยู่กับไผ
อยู่กับแม่ก็พอจะฟังนี่
นะย่างไปเบิ่ง
อาดหนูมีลูกเขยมาเฮ็ดซอยบ่
บ่มีโอ้ยแอมถามหา
ไปถามแม่ก่อนว่าอยากได้ลูกเขยบ่ซุเที่ยคันลูกสาวบ่มาเฮ็ดงานนะนอนท่าอยู่เรือนอ๋อนี่ป่ามันเจ้าของเลย
แม่นแม่น
โอ
อุ้ยมาถึงมืออีดีว่ะ
้
ไปหยัง
มาพอตอนมันงาม
โอ้
ทุกทีจะเป็นต้นมันต้นน้อย
เดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปดูผู้สาวป่ามัน
มาหลกมันซอยติ
ทีแรกผมก็คิดว่าน้องนุ่นเขาจะแบบมาฟอร์มถ่ายรูปมา
โอ๊ย
เช็คอินในป่ามัน อันนี้ที่เจะของหมดเลยสินี่ป่า
แม่ใช่จ้า
ด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แม่จ๋าสวัสดีครับ โอ้ที่เด็ดป่ามันงามคักแค่นี้นะ
ตัดอันนี้ออกก่อนจั่งหลก
อืมไม่แอบเบิ่งลูกสาว ขยันแท้บ่สันเด้
มาแบบไม่โบกเลยนะ
เอาผ่าน
มาถึงแล้วค่อยโบก
มันผ่านมาพอดีเด้พี่มาจากเขาตะโก
ไม่คิดว่าจะผ่านมา
ใช่ไหม
ออกจากบ้านมาห้าวันสี่วันห้าวันแล้ว
อ้าว
เอาพี่วุฒิพามา อ่า วัฒนานคร
อ๋อ
ก็เลยนุ่นอยู่ประคำนี่หว่า ลองโทรหาดูสิ ก็เลยบ้านนุ่นไปเข้าอำเภอนู่นนะย้อนกลับมาได้เนี่ย
งั้นก็มาผ่านตรงนี้แล้วล่ะ
ผ่านไปแล้ว
ล่าสุด
ก็เลยบอก จ๊แอมโทรตั้งแต่แยกนี่แหละ จ๊แอมนึกว่าอยู่ไกลไง
ว้ายมันอยู่ใกล้ๆ
อ๋อพี่ขยันแต่อยู่ในร่มแท้ให้แม่ฟันแต่อยู่ข้างนอกร่มแท้
ไม่หนูเพิ่งไลฟ์สดเสร็จเลยเนี่ยเมื่อกี้อะหนูก็ไลฟ์สด
โอ้ยสนนะ
ใช่
เอา
เพิ่งมา
จ๊แอมลองหน่อยที่นี่มีมีดอันหนึงนี่
วันนี้เพิ่งตัดไป เอ้าเร็ว
อือ
เออเอาลองลองแสดงกล้ามดากด้วยวะนี่ไป
อ๋อเคยเฮ็ดอยู่แหม
อืมเอาลองดูสิ
อืมหลกมันน่ะ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
อืม
อึบ
โลกจังไหนเขาให้ไปตัด
ถึง
เราขุดเบิ่งก็ได้มันมีหัวบ่
เออขุดเบิ่งนุ่นพาขุดดูนุ่น
โอ้หนูดึงไม่ขึ้นนะพี่
ป้า Jam สมาสิดึงขึ้นมาเดาคักแท้
เออ
ป้าดกูได้เด้อหักตัวนี้เป็นเมีย
มันมีหัว
อ๋อเขาอยู่กาฬสินธุ์
อ่าก้อนนั่นนะก้อนนั่นก้อนข้างล่างน่ะ
คนเคยเห็น
อันนี้ถือว่าได้งามบ่นี่นุ่น
บัวต้นนิดเดียวนู่นอันนู้นพอ
เด้เอาเอาข้างหลังข้างหลังที่มันแห้งๆดูจอย
อืม
เอานุ่นลองดึงดู ให้ Jam ถือกล้องให้
โอ้
Jam ถือกล้องให้นุ่นดู
หนูดึงไหนขึ้น
เอาลองเบิ่งดูพูดน้อยๆแห้งๆนี่
หนูดึงไม่ขึ้น
Jam คือเฮ็ดคือแต่เบิ่งเนี่ยเสียแอวเด้ออีหล่ะมีงมีง
อึบอึบ
โอ้โหจักว่าแต่น้อยๆก็เคยรับจ้างติ
ป้า
เออ
ม
หนูดึงไม่ถึงเดือนเลยน่ะ
ิง
จริง
เอาหัวมันหักดิจอยกันเธอบิดจังซั่นเขาบ่ให้บิดเด้เขาให้
ไม่บิดมันก็ไม่ขึ้น
ฮะ
ๆยังไงก็ได้
แล้ว
บิด
เอาถ้ามันหักอย่างนั้นเด้ให้ทำไง
ก็มันไปขายเหมือนเดิม
มันจะเป็นไร
เอาก็รู้อยู่ว่าไปขายแต่ราคามันตกบ่
บอ
เออบ่เกี่ยว
บอกเก่ามัน
แต่ว่ามันหักไปเส้นสองเส้นเท่านั้นนึงเต
ไม่เป็นไร
มันไม่เป็นไร
เอาเอาลองให้นุ่นดึงบ่นี่นี่นี่เอาหัวนี่นี่นี่
บอ
อันอันที่เขาปลูกข้าวโพดนี่เขาได้ผลผลิตบ่เอาใจถือเอาที่เพิ่งยุงกัดยุงกัดศอกนี่ตีให้แหน่
ไม่ อันนี้ไม่ใช่ เอ้า
บ่แม่นยุงอิหยัง
เอ๊ะคันไหม
แม่หนูจะดึงขึ้นไหมวะ
เฮ้ยไปถามแม่ให้หยังเจ้าของมีแห้งทำไรก็จัดเข้าไป
ตรงวัดมึงฮะ
ดึงตรงๆ อย่าไปดึงไรเฉียงเดี๋ยวมันจะหักออกหัว
แต่เบิ่งสาวแต่เบิ่งสาวนุ่นสิหัวเสียบไปทางพุ่นเด้อบัดนี้ไหนจะให้บอกว่ามาทำสวนช่วยแม่ เอาป๊าดอู้ได้หัวงามอีกต่างหากตัวนี้
อืม
ว้าว
ว้าวคนนี้เพิ่นได้ดึงหัวแรง
อืมทุกทีหนูหนูไถเอา
ไถจังไหน
ไถ
ไถแบบใดเออสิไปทางโคราชแล้วข่อยบัดนี้
แทกเอาแทกเอา
เอาเอาใจใจเดี๋ยวปกติมันมันมีรถไถไถติพวนขึ้นบ่
ใช่แล้วพี่
พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันไปเอาเสียกฟางมัดเอียงนั่นมันลำมันไปทานเฮ็ดแนวติ
มัดลำ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ปาด บ่หันมาทางอัน มาทางระยองมาทางนั้นแม่มันเขาเจ้าคือใบดกคักแท้
ไอ้
ทาง
เป็นแบบ
ทางจันทน์
ก็ค่อยเป็นไปได้
อ๋อนั่นอ๋อ
มันแล้วแต่พันมันอันนี้มันเป็นเป็นเกษตรศาสตร์
เอานุ่นคือบ่ตัดทางนี้คือไปตัดทางนั้น
บอไปเป็นแถว
เอาไปทีละเป็นแถว
เมียน
โอนที่ที่ตัดไปสูงๆนั่นคือเอาไปถ้าเป็นแนว
จ้ะอันไหนมันออกเขามัดไว้
อยู่กาฬสินธุ์บ้านหนูเขาเจ้าคือหลกก่อนตัดค่ะ
นะ
เขาเจ้าคือหลกก่อนตัด
เราเราค่อยตัดที่หลังสิ
แม่น
จังไหนก็ได้หรือจังไหนเพิ่นบ่เธอ
ไม่ได้เดมันกะ ถ้าเอามาแทกไปมันก็จะมาหักหมดเต
ที่
ค่ะ
เขาใส่คนมันมาโลกเอา
ของหนูบ้านหนูที่หนูเคยเฮ็ดหนูหลกก่อนเขาเจ้าจั่งตัดออกแหม
อันนั้น
อันนี้เขาใส่รถ
อันนี้เพิ่นใส่รถโหลกขึ้นนี่เพิ่นใส่รถไถ
ใส่รถไถ
โอ้ เพราะว่าบ้านหนูเขาเจ้าจั่งมาตัด
เพิ่น
อั่น ตัดหัวออกทีหลังแหม เฮ็ดแล้วแหม หลกแล้ว
แม่นอันอันนั้นเขาเฮ็ดสมัยแต่ก่อนเขาใส่คน
ค่ะ
โลกแต่สมือนี้เขาใส่รถแทก รถไถแทกขามร่องไว้แล้วก็แทกเป็นหัวแล้วเขาก็ค่อยยกเอา
อ๋อ มันเจริญกว่าเก่าเนาะ
รถไถจะเป็นหัวหมูสบไปปุ๊บมันจะพลิกออกเลยน่ะ
ตอนเด็กหนูเคยทำตั้งแต่เด็กๆนะ
แม่นไม่ได้พลิกดอกมันสิอยู่เก่าแหละแต่ต้องแทกข้าง
ทำกับยาย
อ๋อมันแถกดินออกมันจะบ่หนัก
มันเขาก็ยกขึ้นยกขึ้น
ข้อยลกหัวมันก่อนล่ะ
แม่นค่อยบ่หนักให้คนทุกมื้อนี้เขาโอ้
เอออยากสูงๆอ่ะแม่
แตะกอนเขาเขาขุดแบบนั้นมันได้มือละหน่อยเนาะ
ค่ะ
เช้าแต่รถในมือละยี่ยี่สิบสามสิบตันเขาขุดได้ต่อมือเช้าแต่คนแตะกอนนี่ยังได้กะ มือหนึงกะ
แต่ก่อนนี่ต้องใช้คนสิบคนพู้นเดะ
แมน
นายนายคนเห็นกล่องเราไปตัดเด้
เอาตอนตอนที่ที่ยังไม่มาหนูก็ตัดยอดให้แม่
เนี่ย
ใช่
บ่แม่นดอกคันบ่หาหมวกหาหยังมาใส่นี่บ่ใช่ดอกนี่บ่ใช่ดอกบ่ใช่ดอก
นู่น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 
เอ
ไม่ใส่คือกัน
เอ
ใช่
เฮ็ดแต่เบียกแต่ว่าหมวกยังเสียหมดกันยังวะ
อืม
ลูกเขยเบิ่งเด้อบัดนี้
ฮะ
ได้กินข้าวยังเนี่ย
กินแล้วกินแล้วต้องบอกรัดไว้กินแล้ว
เอา
เพราะว่าต้องรีบเด้พี่รีบเด้
กินแล้วกินตั้งแต่เมื่อกี้นี่กับพี่
ไป
รีบให้กลับ
วุฒิ
ถึงบ้านก่อนค่ำเพราะว่าต้องไปเบิ่งสร้างเขาสิมาเฮ็ดบ้านให้เฮ็ดไอ้อันหม้องพักลูกค้าให้
ยังไม่ได้เลี้ยงเขาคืนเลย
เออจังไปเลี้ยง
เอาไปเล่นที่หลังสิ
ไปสารคามเดี๋ยวก็ไปเรียนอยู่ ได้ไปอีกบ่
แม่ยุ
ถือไก่อีพอไปน้ำตัวหนึ่งไปต้มกินเฮือนไอ้ก็ได้ดอก
รับปริญญาก็สิไปรับอยู่พู้นตั่ว
วี
ลักไก่อีพอไปตัวหนึ่งไปต้มกินที่พุ่นก็ได้
พ่อจะไม่ด่าหนูเหรอ
แต่ จ๊แอมไปฟันยอดให้เบิ่งดู
ฝนมันตก
มามา
ไปไปฟันโชว์ดู
ลองลองลอง
บ่เคยฟันจั่งซี้
ใส่คือว่า ฮะ
บ่เคยฟันจั่งซี้
ใส่บ้านเธอลกยังไงไปลกเบิ่งดูลกเป็นต้นเอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ จ๊แอมสาธิตว่าเพิ่นเคยไปลกมันเป็นต้นแบบว่าบ่ต้องตัดออกนี่เพิ่นลกยังไงเดี๋ยวไปลกนี้
ลกเอาลกนี่ก็ได้
ไปลกแถวพุ่น
แถวไหนก็ได้อะไรก็ได้
เอาแถวไหนก็ได้ติเอาเนี่ยเอาในโฮมเนี่ยเอา
ตกโลดในห้อง
เออ
คือต้นใหญ่แท้
ตกญี่ปุ่น
เนี่ยลกจังซี่เลยเนี่ย
บ้าหัวแตกๆเนาะ
เอา
ลกจั่งซี้เลยเนี่ย
เธอไปรับจ้างแต่ตอนตะเกีย
แต่เด็กน้อย
โอ้อีหลีเนี่ยบอกว่าเป็นแต่ลำบากแต่พี่น้องโดเนทให้ จ๊แอมใช่ไหม <laughs> เนี่ยอ๋อ
เอาหลักล้างแถวไว้ดีมันเราผมไม่ค่อยหัวเกษตรศาสตร์
โอ้ยแม่จะหัวเป็น
ถึงว่าผม
แต่ว่าเขาเจ้าก็ปล่อยไว้บัดนี้เขาเจ้าจั่งตัดลำตัดลำออกตัดหัวออกกองไว้
อืม
สมัยว่างหั้นสมัย
เอามันมันคือมีห้อยตัดแล้ว มันคือมีห้อยตัดกลางแล้วเฮาสินมันออกติบ่ให้มันขึ้นสูงติ
บ
มันอั่นมันเป็นกิ่งแขนง
เราตัด
ที่แรกพ่อเพิ่นว่าเพิ่นสิอันเพิ่นเพิ่นสิมาแต่งแล้วเพิ่นสิมาปลูกอันนั่นนะปลูกบักทั่วใส่
มันตัดจั่งใด มัน อืมปลูกบักถั่วใส่
แม่นบ่ต้องเฮ็ดข้างมันก็เลยว่ามันสิเสียเวลาเวียกหลาย
อันนี้เราปลูกข้าวโพดบ่แม่นติแซมนี่เห็นข้าวโพดอยู่นี่
แม่น ปวดแสแม่น
ได้เก็บหน่วยบ่นี่แม่
ได้
นิดนิดหน่อยหน่อยๆ
เก็บไปต้มบ่ได้เก็บขาย
แต่ว่าลำงามงามเลย
จักจักไรนายแม่อยู่นี่จักไร
อีแค่แม่ปลูกแค่ตรงนี้มัน
บ่จักไรอยู่นี่ทั้งหมด
อยู่หน้าอยู่นี่นะสี่สิบกว่าไร่
ป๊าดติดถนนเลยเนี่ยสองฝั่งเลยเนี่ย
บ่ฟังเดี๋ยวแค่แค่แค่จากถนนมัน
ฟังเดียว
อันนั้นก็เป็นถนนด้วยกันข้างหลังเนี่ย
แมนแมน
ข้างหน้าไปไกลส่ำใดพุ่นทางพุ่น
ก็คิดว่ามันมันล็อกหนึ่งสี่สิบล็อก ของพวกพี่น่ะอีกอะสามสิบ
อืม
อยู่รวมนี่มันเจ็ดสิบไร่
บ่ของของแม่นี่เรียนไปน้ำถนนเส้นนี้จักกิโลนี่สี่สิบไร่นี่
บอ
มันมันมันยาวไปนี่อีกอะมันตับจากนี่แล้วก็ลงไปพุ่นอีกโอ้มันก็ยาวเกือบเติบอยู่แต่
บ่ถึง
จักกิโลนุ่น
มันจะมีมันจะมีคลองอ้อม
บ่ถึง มันอ่อน
ห้วยห้วยลำลองอ้อม
มันเป็นพื้นที่
ติดถนนดำพอกิโลบ่
บ่ฮอดดอก
ไม่ถึง
มันจะลงยาวลงไปพุ่นอีก
โอ้มันสิเสียบลงไปพุ่น
แมน
ซอยให้พี่น้องไล่ยาวไปจังซี่
แมนเพราะว่าทั้งๆนี่เป็นคลองส่งน้ำทั้งใต้เป็นห้วย
ครับ
มันจิสมบูรณ์ตรงมันมันอยู่ในแบบ
เอ้า
ทางใต้เป็นห้วย
ของส่งน้ำติอยู่ในโคกนี่
นี่เด้เธอบ่เห็นบันไดอันสะพานติน่ะ
แมน
อันนั้นคลองส่งน้ำอันนั้นห่วย
สะพานน่ะ
อ่าคือได้ที่ที่ถนน
อันนั้นก็อันนั้นก็แมนแต่ว่ามันบ่ได้สร้างมันอยู่มันจะไล่ไล่ก็กลัวแล้วหมองหันมันอยู่ฝาก
อันนี้อันนี้คืออำเภอปะคำที่เราแยกมา
เว้ย เรือนเราอยู่ทางในบ่
ตรงนู้น
บ้านบ้านกับที่เฮาขึ้นไปนี่ที่ไปประคำนั่นที่อันมีต้น
อ๋อ
อ่า
มันตั้งหลายๆนั่นล่ะ
ค่ะ
ที่เห็นรถวิ่งไปทางเสาไฟนู่นจะไปละหารทราย
ใช่
ใช่
แยกตรงนี้จะไปนางรองนี่
อันนั้นแม่นนี่ไปคลองตรงน้ำไปน้องร่องได้
เราไปทางนี้ออกไปได้บ่
ผมสิลัดไปนางรองไปนี่เห็นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเถอะแม่ว่าไปประคำมันจะสะดวกกว่า
โอ้ อันนี้มันขี่ไล่บ่
อันย่านอันมันจะอ้อม
โอ้มันอ้อม
แม่นมันญาติลาดยางว่าท่านตลอดเนาะ
ผมก็ต้องกลับขึ้นไปเขาประคำเมื่อเอา
แม่นไปประคำอีกแล้วใกล้กว่า
แม่น
แล้วเฮียนเฮาอยู่ไสบัดนี้
ขึ้นมอไปนี่ก็อยู่อยู่อยู่ซ้ายมือเด้อที่ต้นมันตั้งอยู่หน้าบ้านหลายๆนั่นแหละ
อ๋อเรือนที่ว่าต้นมันอยู่อะน่ะ
ติดถนนอีก
ใช่
แม่น
เห็นว่าอยู่ เอ้าหั้นเด้เรือนแหม เห็นแต่ลำมันซันไว้
อี
นั่นละนั่นละต้นมันหลายๆนั่นละ
เต็มอยู่ เอ้า ก็ฉันคิดในใจ
อันเอาเอาเอาตั้งต้นมันไว้ก็มีอีตะกะเจ้ามาถามซื้อว่าขายบ่ซั่น
อันที่ว่ามันคืออันนั้นอิหยังเกาะทันได้เฮ็ดเรือนนั่นบ่ แม่นบ่
ลงรถ
จ้า
นั่นล่ะ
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 ลายที่ต้นมันหลายๆนั่นล่ะ
อืมเนี่ยเนี่ย เนี่ย มัดผมแล้วบ่มีหมองเสียมาตัดน่ะใส่แม่เนี่ยนี่
เอ้าคนเฮ็ดงานก็สิให้ใส่หมวกตลอดเวลา
อีหลี
บ่
ติ
มันบ่มีหมวกแหมมื้อเนี่ย
ก็ว่าซื่อๆ
หมวกมันหาย
อ๋อหมวกหาย
ใช่
มันก็อันไปอยู่งานศพอันบ้านตรงข้ามกันแล้วเห็นบ่ร้านค้าแม่ก็เจ้าเป็นมะเร็งค่ะ ตายก็เลยมาแต่อยู่งานศพสองสามมื้อ
เดี๋ยวบ่ได้มาตัด
แม่นก็เลยหมวกก็เลยหาย
บ่
เอาบ่บ่บ่จ้างผู้ใดเลยตินี่
จ้าง
บ่ปฏิตัดสามเพชรก็สิมีอยู่ดอกหลานมาซอย
อันนี้ตัดเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอันเฮ็ดแนวนี่ทั้งหมดให้นี่เลยติแม่
แม่น
อ่า
เพราะว่ามันต้องปลูกอีกห้าสิบไร่ที่สิปลูกต้นพันธุ์มันหาต้นพันธุ์
ต้น อืมตัดออกจากนี้ไปปลูกอีก50ไร่
จ้ะ
นนนนเฮ็ดคือเขาเด้อเอาไปวางใส่ซองแล้วเอาเลื่อยตัดไม้อะเงี้ยลงสิเป็นช่องเป็นช่อง
บัวอันเออแม่อันนี้พ่อเพิ่นเอาอันนั้นตัดเลย
เครื่องตัดหญ้าติหยัง
เครื่องจะตัดเนี่ยวางวางเรียงกันแล้วก็ตัดตืด
เครื่องตัดหญ้า
อ๋อตัดยางไปเลย
ตืด แม่นแล้วก็คนปลูกอะเอามาใส่ตะกร้าแล้วก็ย่างปลูกเลย
แม่น แม่ว่าเกษตรศาสตร์เนี่ยมันต้องแบบอยู่แดดๆคันตัวใดมันแดดมันก็
เราวางเรียงก่อนติ เราจั่งย่างไปเสียบ แม่นบ่
บ่ จับ
อ๋อ จับใส่ตะกร้าแล้วก็เสียบเสียบเสียบ
แม่น
อ๋อ มันจะบ่ได้ย่างหลายเที่ยเนาะ
ใช่
บางเที่ยต้องมีคนวางก่อน คน คน อั่น เสียบทางทางหลังนำ
แม่นเพราะว่าเขาก็คนคนใหญ่ก่อน
ค่ะ
น้ำหนาคนเสียบกันน้ำหลัง
แต่ว่าน้อยน้อยหนูเสียบเอาตามันลงเดะบัดนี้
ตอนนี้ทุกมื้อนี้
แต่น้อยน้อย
คือคือก็สิไล่ต้นมันแบบเป็นระยะระยะก็ว่า เขาหอบเสียบไปหอดนั่นก็หอดต้นมันนั่นก็เสียบต่อเสียบต่อบ่ต้องเสียเวลาสินะ
ค่ะ
เรื่อง
ต่อไปพัฒนาปีหน้าพัฒนาทำรถเสียบนั่งบนท้ายรถดีกว่า
อืม
อ๋อนี่รถไถบ่ก็
นี่
อ๋อคือบ่ซื้อแนวหางเสียบมันกันมันแพงติ
มันอัน ถ้ามันบ่มีต้นต้นไม้มันก็โอเคอยู่ถ้าเอาที่แบบมันโปร่งๆมันมีต้นไม้มันก็สิใส่อัน
อ๋ออันนี้ อันนี้ อ๋อ นี่มันมีต้นไม้เป็นบางหม้อง
แม่นต้นไม้มันหลายเฮา
ต้นจิก
มันนั่นยากลำบาก
พู้นน่ะแซวน้ำต้นไม้ไปนั่นก็แม่นป่ามันเฮาติไปพุ่น
แม่นหมดจ้ะ
แมน
ป่าที่มันตัดอยู่สามคนเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวก็
ไปเรื่อยๆ
มีคนมาช่วย
อืม
ไปเรื่อยๆมันปีมันซากก็อยู่แต่ป่ามันจังซี่ล่ะ
โอเคเออเฮ็ด
ได้ปีละเท่าใดคะนี่ มันน่ะ
มันทั้งหมดมันจะว่า50ไร่
อืม
บ่แม่นใจบ่แม่นได้ยินเราโทรหาแล้วเลยฟ้าวขี่มอไซค์มาบ่ผู้นั่งอยู่นี่
ฮะ
อยู่นี่อยู่แล้ว
ตัวห้อยตาอันออกมากัน
ออกมาจากกินข้าว
อย่าใส่ลูกสาว อันคักหลายเด้อแม่จ๋าเด้อตาดวงสิตกเด้เนี่ย
อ้าว แฮ่งแพงขึ้นเดะล่ะ แฮ่งเฮ็ดงาน
แพงขึ้น <laughs> บาป
ค่าดองบ่เท่าใดดอก ว่าแต่อยู่นำกันได้เนาะ
เนาะ
อืม
อย่าตีกันเลยเออ
อันนี้มันเฮ็ดแต่มื้อเช้านี่ติคลองนี่
อันไหน
อันนี้คือตัดมื้อนี้แม่นบ่นี่จากนี้ลงไป
บ่อาตมาตอนเที่ยง
เพิ่งมาเนี่ยเพิ่งมาตอนบ่าย
อ๋อ
เพิ่งมาตอนบ่าย มาก่อนพี่จะโทรมาประมาณยี่สิบนาที
ว่าอัน วันเสาร์พ่อพ่อจะไป
โอ้ในไร่มันนี่มันยุงหลายเดะนี่ ยุงหลาย กัดบ่ถือกัดบ่ เอ้าตอมหูวีวีอยู่มันอิหยังกัน
พี่ถูกมิมหรือเปล่า
ยุง
นิ่ม มันเรียกนิ่มหรือมิมวะแม่
ยุง
ริน
ลิ้น เออ ใช่ลิ้น
โอ้ลิ้นติ
ลิ้นตัวสีแดงแดงมีปีกอะ
โอ้ลิ้นว่ะ ยีญายีญาอยู่นี่บ่ยุงละอันแมงวีต่างหากนี่
พี่โดนลิ้นเลย พี่โดนลิ้นต้อมล่ะ
อันนี้เข้าไปทางบ้านคนบ่เนี่ย
บ้านคนนู้นไปอีกนู้นเข้าไปประมาณสามโลบ้านคน
หมู่บ้านบ่ อืม
ไสเนี่ย
ใช่ ตามถนนใหญ่ไป
โอ้เวลาไอ้กลับไอ้ก็ต้องกลับทางเก่านี่แม่นบ่
แมน
จับจับต้นนั้นแล้วมันก็สะดวก
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดพี่กลับทางนี้
สั่วสิหลกได้เดะนี่ คันว่าหลกสามคนนี่บ่ไหวเดะนี่
โบเดี๋ยว
เพราะว่าสมัยแต่นี้ อั่น เขาเจ้าใช้คนหลกเอาเนาะ เดี๋ยวนี้มีรถแล้วก็สำบาย แต่ว่าหัว อันนั้นคือ คือหัวใหญ่แท้
อันไหน
นั่นแหม เธอเบิ่ง
หือ
นั่นแหม อันนั้นก็หักคือกันมันใหญ่ ลำใหญ่อะน่ะ เธอเหลียวเบิ่งหัวบักใหญ่เลย
ตรงตรงไหนที่มันไม่มีร่มอ่ะ มันจะมันจะหัวใหญ่ ถ้าเกิดตรงไหนมันโดนร่มอ่ะหัวมันจะหน่อยๆนู่นลองไปถอนกลางๆ
อืม มันบ่
มีคลื่นไลฟ์สดอยู่ติอยู่นี่ใช้ใช้ของหยังคือไลฟ์สดได้
โดนดู ฮะ
ใช้ของอิหยังคือไลฟ์สดได้
ทู่
ของอ้ายมีอยู่สามขีด
เอาคน
โอเคค่ะพี่น้อง
มันติ้วๆอยู่นี่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ
อย่าว่าเด้อ
ขอบคุณค่ะ